ยังไงคะเป็นคุณพ่อแล้วมีสามีภรรยา
วันนี้ไปไงมาไงครับพี่อ๊อ
ดีไหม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 
เรียบร้อย ดีดี เป็นเรื่องราวดี
น่ารักมากครับ ลูกอายุได้จะครบสองเดือนวันที่ยี่สิบสามนี้แหละ
ๆอ่าอ่า
ค่ะ
ครับก็ชื่อเด็กชายธเดชเทพทันฮะ
อ่า
เออ
ชื่อเล่นชื่อน้องวิน
เอ่อหลายคนสงสัยพี่แอบไปมีครอบครัวตอนไหนคะพี่อ๋อ
นะครับ
เออ
ผมผมแต่งงานกันเงียบๆเล็กๆเลยครับเป็นงานเล็กๆหมายถึงว่าคือฝั่งของเจ้าสาวคือคุณก้อยแล้วก็ฝั่งของบ้านผมครับจัดกันที่บ้านเล็กๆญาติๆเจอกันกินนู่นเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเรื่องของขันหมากเรื่องของการสู่ขอทั้งหมดแหวนเหมือนเรียบร้อยทั้งหมดปุ๊บเรียบร้อยเสร็จปุ๊บกินข้าวเสร็จจากนั้นปุ๊บบินออกต่างประเทศทำทัวร์ต่อ
อืม อ๋อ คืองานเรา
เพราะว่าเพราะว่าช่วงนั้นปีปีห้าเจ็ดมันเป็นปีที่ออฟฟิศยุ่งมากเรื่อยมาจนถึงห้าแปดเนี่ยครับจนมาห้าเก้าเนี่ยเริ่มเออเบาๆแล้ว
อ๋อ เออ คือ คืองานเราเป็นงานภายใน คือเพื่อน ๆ ในวงการก็ไม่ได้ไปร่วมความ หรือว่ายังไงครับพี่?
มีคุณเสนาลิงคนเดียวเองครับ
อืมเพราะอะไรทำไมเราถึงตัดสินใจเปิดครอบครัวในวันนี้คะพี่
อ๋อ อืม
คือผมว่า เขาน่ารักเกินกว่าที่ผมจะเก็บไว้ดูคนเดียวแล้วฮะ
อา
แล้วผมมีความรู้สึกว่า พี่ๆคงอยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าพี่ๆทุกคนแต่ละสถานีเนี่ยก็เห็นผมมาตั้งแต่ผมอายุสิบเก้าตอนเข้าวงการใหม่ๆจนวันนี้ผมจะสี่สิบสองแล้วครับแล้วก็ลุ้นกันมาเสมอว่าเอ๊ะมันจะมีครอบครัวไหมจะเป็นตัวเป็นตนจะเป็นฝั่งเป็นฝาจะตายยังไงจะแก่ตายยังไงจะเจ้าชู้อย่างนี้เหรอหรือยังไง
อืม เออ เออ อืม
ก็คือเราก็ทำงานมาเรื่อยๆครับงาน part ที่อยู่ข้างหน้าก็คือทำข้างหน้างานออฟฟิศก็คือออฟฟิศแล้วก็พอมีครอบครัวก็คือเออมันเป็นชีวิตอีกด้านหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เปิดเผยให้ใครเห็น
พอหลังจากเปิดมาเซอร์ไพรส์ไหมครับแต่ละคนเซอร์ไพรส์
เท่าไหร่
เออ
เออผมยังเซอร์ไพรส์ตัวเองเลยครับ <laughs> ผมก็แค่เออวันนี้นะมันเป็นเรื่องราวดีๆก็อยากจะแบบฝากลูกไว้กับพี่ๆสื่อด้วยครับอะไรเงี้ย
อืม
คนรอบข้างมีคนตกใจแบบโทรมาถามบ้างไหมครับว่าเอ๊ะมีลูกตอน
ค่ะ
เออ
ไหน
มีครับมีผู้ใหญ่มี มีจากอีซูซุนะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ในอีซูซุนะครับแล้วก็โทรมาถามแบบเอ้ย ทำไม อะไรยังไงแต่งงาน
เออ
คืออะไร
ไม่รู้เรื่อง
ทำท้องหรือเปล่าหรือยังไงมีอะไรช่วยไหมอ๋อไม่ต้องช่วยผมแต่งงานแต่งงานกันมาเป็นปีครับถึงจะมีลูก
เออแล้วเพื่อนๆในวงการตกใจไหมอะคะ
แสดงว่า
เพื่อนๆในวงการตกใจไหมก็รู้กันอยู่แล้วครับ
เออหรือก็รู้
เออ
รู้กันอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็เห็นเขาก็สงสารผมนะครับเพราะ
อ๋อ
ค่ะ
ว่า บินกลับมาเมืองไทยก็เข้าสตูออกจากสตูก็บินอยู่ต่างประเทศอยู่อย่างเงี้ยครับ
เออ
อืม
ออกจากต่างประเทศกลับมาก็เข้ากองถ่ายละครแล้วก็อยู่เงี้ยมันไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ
อย่างพี่หนูแหม่มเองเงี้ยก็แบบเฮ้ยเออเอามาเล่นที่บ้านนะอะไรเงี้ย
อา
คือ คุณก้อยเนี่ยคือเราเจอกันมานานแล้วครับเจอกันตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบสามมั้ง
อืม
อืม
คือเขาเหมือนทอมอะครับแล้วก็ ผมมีความรู้สึกว่า
พลิกทำให้เป็นเธอ
คนนี้ คนนี้เป็นใครทำไมเราเป็นพิธีกรแล้วทำไมเขาต้องทำหน้า
เออ
บึ้งบึ้งใส่อะไรเงี้ยครับ
อืม เออๆ
แล้วก็เลยเออคุยไปคุยมาเราเห็นวันนั้นเราทำงานเราเหนื่อยมากเพราะฝนมันตกผมก็เป็นพิธีกรอีเวนต์อยู่กลางสายฝนเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็มีผู้หญิงคนนี้ยืนใส่ชุดอยู่ยืนอยู่ข้างผมก็โอ้รักแท้เว้ย
เออ
ไม่หนีไปไหนเลยเว้ยเหนื่อยด้วยกันป่ามันเป็นหน้าที่เขาต้องยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ
เออ
แต่ก็ไม่ได้อะไรจนจนโตมาเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
เออเป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งก็คือแบบ
อืม
เฮ้ย ดีจังเลยมีผู้หญิงแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยครับ
อืมหน้าที่การงานเขาทำอะไรยังไงคะพี่
พี่ก้อยทำอะไร
เออ
คุณก้อยเป็น เอ็ม ดี อะครับเป็น Managing Director ของบริษัท Lux Travel ครับเริ่มต้นเขาอยู่
อ๋อ บริษัท
Index Event ก่อน
อ๋อ
Index Creative Event นะครับ
ค่ะ
ทำ World Expo ครับแล้วก็ออกไปอยู่ Workpoint อยู่ฝั่ง Business Development นะครับ
อืม
ตอนนู้นนะครับแล้วก็ย้ายถูกซื้อตัวจากบริษัททัวร์เล็กๆอะครับมา
รักแท้
บริษัทเราเอง <chuckles>
ครับ และแล้ววันนี้มันก็มายึดบริษัทผมไปเลยครับ
แบบนี้เรียกว่าปราบพยศปราบเจ้าชู้เราได้ไหมคะ
ค่ะ
คือผมว่าผมไม่ได้เจ้าชู้มากนะครับ
อ๋อไม่เจ้าชู้มาก
คือ
อืม
ถ้าช่วงวัยรุ่นไม่ช่วงวัยรุ่นเฮ้ยขำอะไรกัน <laughs> ช่วงวัยรุ่นก็อาจจะไม่ได้ปฏิเสธนะครับแต่ว่า
อา
พอโตมามันมีครอบครัวมีลูกน้องมีออฟฟิศหลายๆบริษัทที่เราจะต้องดูแลครับท้ายสุดไม่มีเวลาทำอะไรเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็เลยเลือกที่จะตัดการเที่ยวทั้งหมดออกแล้วก็
เออ
อยู่เป็นงานอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ พี่อ๊อฟแสดงว่า
ดูแก่นะ
เออ
ดูแก่นะ
ตอนแรก แพลน เราวางไว้ว่าเราจะไม่เปิดเผยเรื่องครอบครัวใช่ไหมครับพี่ตอนแรก?
แผนตอนแรกเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่เปิดเผยแต่คือรอเวลาจริงๆครับคือผมอะรอตัวผมพร้อมผมอะอยากมีลูกตั้งแต่ถ้าจำข่าวได้ตอนนั้นที่ผมเขวี้ยงแหวนตอนอายุยี่สิบแปดมั้ง
อืม <chuckles>
ถูกไหมฮะที่ผมอยากแต่งงานผมคันมากแล้วถึงเวลาที่เฮ้ยมันน่าจะเป็นฤดูผสมพันธุ์ของผมแล้วนะอะไรเงี้ยปั๊บก็ไม่ได้แต่งจนอายุสามสิบหกจะอีกรอบหนึ่งก็ไม่ได้แต่งจนเนี่ยครับสี่สิบ
เออ อืม
สามสิบ สี่สิบเนี่ยก็เลยแบบไม่รอดคนนี้แต่งเลยคือรอจนหนึ่งหน้าที่การงานพร้อมอายุผมพร้อมถ้าผมแต่งตอนอายุยี่สิบแปดตอนนั้นอาจจะเลิกก็ได้ครับ
อา
อืม
อืม
เพราะผมยังจี๊ดจ๊าดอยู่เลยหรือแต่งสามสิบหกก็ยังจี๊ดจ๊าดอยู่เลย
อืม
พอวันนี้มันพร้อมทั้งอายุวัยวุฒิคุณวุฒิหน้าที่การงานมันมั่นคงมากพร้อมที่จะสามารถดูแลครอบครัวได้ดูแลลูกน้องได้ดูแลลูกได้มีอนาคตให้ลูกได้
พอตอนนี้มีน้องแล้ว
อะไรเงี้ยครับ
อืม
ครอบอืมครอบครัวว่าไงบ้างคะ
ค่ะ
อะไรนะฮะ
พอมีน้องแล้วครอบครัวว่าไงบ้าง
ครอบครัวว่าไงบ้าง?
ครอบครัวคุณแม่ก็ happy ครับคุณย่าก็ happy ครับ
อืม
ก็เชิญหมาออกจากบ้านทั้งหมดแปดตัวเลยครับไปไว้บ้านเก่าแล้วก็
เออ
อยู่ดูแลหลานอย่างเดียวเวลาเขาไปบ้านเขาใหญ่เงี้ยเขาก็จะรีบกลับมา
อืม อัน
เพื่อมาเลี้ยงเลี้ยงหลาน
อันนี้คือเราจะมีคนเดียวหรือว่าจะมีต่อไหมครับพี่?
ผมคงมีคนเดียวครับถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะหมายถึงว่า
เออ
ก็ไม่แน่นะคือวันนี้เราเราเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกเองอะครับ
เออ ค่ะ
แล้วเราเป็นพ่อแม่ที่แบบอยู่กับเขาตลอดเวลาอาบน้ำทำทุกอย่างให้เขาเลยไม่ต้องอะไรเลยย่าย่าย่ายายมีหน้าที่ในการแบบอาบน้ำให้ที่เหลือผมหมดอดนอนไปด้วยกันเลี้ยงลูกให้นม
อืม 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 อืม
ผมเหลืออย่างเดียวเหลือแต่ให้นมอะไรเงี้ยครับ
ให้นมเองเออ
แล้วก็คุณก้อยเนี่ยอายุสามสิบหกแล้ว
อา
อัตราเสี่ยงที่ปรึกษาคุณหมอครับจะประมาณร้อยละสองสำหรับการที่ลูกจะไม่ครบ
ค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออเรามีคนนี้คนเดียวนะเพราะว่าเราโชคดีแล้วแหละ
อืม
แล้วก็วันนี้ลูกเขาครบน่ารักมากก็มีเขาคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ถ้าอนาคตจะมีอีกก็ไม่เป็นไรก็ยินดีเวลคัมแต่ก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอครับ
อืม
โอเค
ก็ทั้งหมดก็อยู่ในการดูแลของคุณไตรภพเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
นายผมก็เป็นที่ปรึกษาตลอด
อย่างพี่ออเองต้อง ต้องบินไปเมืองนอกบ่อยๆดูแลลูกยังไงคะเวลา
อืม
ก็ จะพยายามทำทัวร์ให้จบเร็วที่สุด กลับมาเร็วที่สุดนะครับ จบทัวร์แต่ละวันก็จะมีการ FaceTime หาครอบครัวนะครับ แล้วก็เราจะดูเวลาลูกตื่นเราจะรู้อะครับ เที่ยงคืนตีสามเมืองไทยตีสี่เมืองไทยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไม่พลิกหน้าจอให้ถ่ายข้างหลัง เพราะว่าเด็กไม่ควรที่จะดูทีวีหรือเห็นจอใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเรื่องของสมาธิกับประสาทตาทั้งหมดอะไรเงี้ยเพียงแค่อยากเห็นพัฒนาการเขาเฉยๆ แค่นั้นเองครับ